Sis Kitchen by Lactasoy
สนับสนุนโดย Lactasoyเอ็กซ์ตร้า300 รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
วันนี้ยิปซีมีเมนูอาหารเช้าสำหรับวันจันทร์ที่แสนจะวุ่นวายมาฝากกันค่ะ สาวๆ คนไหนนะคะ ที่มีชีวิตในยามเช้าที่แสนจะเร่งรีบนะคะจนต้องอดมื้อเช้าแล้วล่ะก็ทำเมนูนี้ไว้ทานระหว่างทางกันได้เลยค่ะกับเมนูแซนด์วิชสลัดปูอัดในปิ่นโตค่ะส่วนผสมสำคัญสำหรับสลัดปูอัดของเรานะคะ ก็มีเกลือป่นนะคะ ปูอัดฉีกเป็นเส้นค่ะ แตงกวาญี่ปุ่นหั่นเป็นเส้นนะคะ มายองเนสค่ะ งาขาวคั่ว และนมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ เริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เอามายองเนสใส่ลงไปในถ้วยผสมเลยค่ะ ตามด้วยงาขาวคั่วค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ตามด้วยนมถั่วเหลือง Lactasoy ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ปูอัดนะคะ แล้วก็แตงกวาญี่ปุ่นลงไปได้เลยค่ะ ค่ะนำขนมปังวางลงไปก่อนนะคะ จากนั้นก็นำสลัดปูอัดที่ทำไว้นะคะ ใส่ลงไปตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็นำขนมปังอีกแผ่นนะคะ วางทับลงไปค่ะหั่นครึ่งได้เลยค่ะ นำแซนด์วิชนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เราก็สามารถนะคะที่จะใส่ผักสดนะคะ ไข่ต้มปูอัดหรือว่าไส้กรอกลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารได้ด้วยค่ะ สาวๆมีเมนูยามเช้าเป็นอะไรกันบ้างคะ เข้าไปแชร์กันได้ที่ Facebook ของ Lactasoy คลับเลยค่ะ